กุนซือของฟิลิปปินส์บ้างแล้วกัน
อ่ะ
นะครับกุนซือฟิลิปปินส์นะครับก็คืออัลแบร์ กาปยาสนะครับกุนซือชาวสเปนวัย 57 ปีนะครับคือเขาเพิ่งมารับงาน คุมทีมนะครับในเดือนกันยายนแล้วก็จะคุมฟิลิปปินส์เนี่ยนัดแรก นะครับเจอกับทาง ทีมชาติไทยนะครับตอนนี้กาปยาสวัย 57 ปีนะครับ มีดีกรีเหมือนกันเพราะว่าเคยเป็นผู้ช่วยทูเคิลตอนอยู่ดอร์ทมุนด์
อืม
นะครับ แล้วก็ทำ academy ของบาร์เซโลนาด้วยนะครับที่สำคัญตอนที่กาเบยาส เป็นผู้ช่วยอยู่ในบาร์เซโลนาในชุด academy บาร์เซโลนาบีนะครับเคยดูแลอันเดส อิเนียสตาตอนที่กำลังเป็นดาวรุ่ง 15-16 ปีด้วย
ใช่คือเขาให้สัมภาษณ์เลยครับตอนที่เขามารับตำแหน่งใหม่ๆที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ในห้องนั้นบอกว่า
ครับ
ผมอะเคยดูแลอิเนียสตา ผมอะเคยปลุกปั้นอิเนียสตาในวัยนั้นซึ่งตอนที่ผมทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่โค้ชเนี่ยถึงกับหันมาบอกเลยผมเลยว่าคนเนี่ย คือต้องดูแลให้ดีๆเลยนะ
อืม
ค้นพบแล้วนักเตะพรสวรรค์คนนี้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับอิเนียสตาเนี่ยเขาก็มีความทั้งมั่นใจบ้างแล้วก็มีฟอร์มที่ดีทำให้ผลการเล่นเนี่ยออกมาดีแล้วก็เขาอยู่บาร์เซโลนานะบาร์เซโลนาบีเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักแค่2-3 ปีเองครับ
ครับ
แล้วก็ถูกดีดขึ้นชุดใหญ่
อืม
ในประมาณปีประมาณ2003ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ก็ถือว่าก็มีประสบการณ์แต่ว่าการมาทำฟุตบอลอาเซียนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการเป็นผู้ช่วย
อ่า
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมาทำฟิลิปปินส์ในยุคที่ยังบอกว่าโอ้โห ช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ฟอร์มช่วงหลังนะก็เลยถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นกาปยาสเนี่ยแหละ
เปลี่ยนมา3คนแล้วอะพี่
ครับ
โค้ชของทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับปีเนี้ยเปลี่ยนมา3คนแล้วซึ่งคนเนี้ยคือคนที่3คือกาเปยาสซึ่งเขาก็มองว่าโอเคอาจจะให้โอกาสในระยะยาวได้
ครับ ครับ
เพราะว่าคนแรกเนี่ย ทำทีมฟอร์มไม่ดีก็ถูกปลดไปคนที่2เป็นรักษาการแล้วก็ต่อมาเป็นกาเปยาส
อืม
ใช่ครับ
นะครับก็กาปยาสเนี่ยจะใช้ 4-3-3 เป็นหลัก
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ